สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Penrung ค่ะ บ้านสวนกิโลห้านะคะ วิสาหกิจชุมชนเกษตรเมืองนครปฐมนะคะ ปลูกพืชผักผสมผสานค่ะ แล้วเอาสิ่งที่เรามีมาแปรรูปนะคะ หลากหลายที่เราทำกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำหมั่นโถวค่ะ เนื่องจากเราสัญญากับเพื่อนๆในขนมไทยสร้างรายได้ไว้นะคะ ว่าจะลง จะสอนฟรีในปี หกสี่ นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนครปฐมยังไม่ดีเลยนะคะ ก็เลยต้องพักไว้ก่อนค่ะ ประกอบกับบ้านก็ยังไม่เสร็จด้วยนะคะ เพื่อนๆคะที่ได้ยินเสียงรบกวนอยู่นี้คือเขาตอกเสาเข็มสร้างทางด่วน หรือมอเตอร์เวย์ค่ะ เส้นบางใหญ่ไปกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะมาแนะนำค่ะ ตัวนี้ซาลาเปานมสดนะคะ ซาลาเปาของเราจะไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยนะคะ นมล้วนๆค่ะ น้ำมันโถมันส้มนะคะ ทำจากมันส้มไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นนะคะ วิธีทำของเรานะคะ เราก็ทำมาจากแป้งตัวเดียวกันเลยค่ะ แป้งสาลีตาบัวแดงนะคะ หรือ กิเลนเหลืองก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้ออื่นก็ ลองแล้วมันเหลืองค่ะ ถ้าทำซาลาเปาไม่สวยถ้ามันโถโอเคค่ะได้ แป้งสาลีค่ะ น้ำมันรำนะคะ นี่ค่ะ คิงค่ะ ยีสต์ เราใช้ยีสต์ตรานี้นะคะ น้ำตาลค่ะ ถ้าไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงออร์แกนิกได้นะคะ ผักค่ะ เราจะใช้ ใบเตยนะคะ วันนี้เด็ดต้นเล็กๆมาน่ารัก สปินัชเพื่อทำให้เป็นสีเขียวนะคะ สองสิ่งนี้เอามาปั่นกับนมสดให้ได้ สามร้อยกรัมนะคะ ถ้าชอบเขียวมากก็ใส่เยอะนิดหนึ่ง แต่เด็กๆบอกว่าถ้าเขียวเยอะจะขมเล็กน้อยนะคะ นมสดนะคะ อันนี้เรา ต้นตำรับของเราคือใช้นมแพะนะคะ มาตุ๋นกับใบเตยให้หอมนะคะ แล้วเก็บใส่ขวดไว้อย่างนี้เวลาใช้ก็สะดวกนะคะ แต่เพื่อนๆหายากก็ใช้นมพาสเจอไรส์ได้เลยค่ะ นมวัวค่ะ อันนี้มันนะคะ มันนึ่งเราจะปลูกเองค่ะ เราก็จะเก็บนึ่งแล้วฟรีซใส่ตู้เย็นไว้นะคะ คือเอามาทยอยทำค่ะ เผือกก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีในแปลงก็เก็บมาทำได้เรื่อยๆค่ะ วันนี้หมั่นโถมันส้มตัวนี้นะคะ เราจะใช้แป้งสาลีนะคะ ตาบัวแดงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ มันส้มแปดร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลถ้าชอบหวานน้อยก็สามร้อยกรัมค่ะ ถ้าหวานมากสี่ร้อยกรัมนะคะ ยีสต์ค่ะ สองช้อน สามช้อนโต๊ะนะคะ ขอโทษ หมั่นโถจะใช้ยีสต์สามช้อนโต๊ะนะคะ แป้งหนึ่งกิโลมันแปดขีดนะคะ จะใช้สามช้อนโต๊ะ ผงฟู สองช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวจะลงสูตรให้เลยนะคะ นมกับผัก คั้นให้ได้ สามร้อย กรัมนะคะ น้ำมันตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ ใส่ไปนวดเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วิธีนวดแป้งค่ะ หมั่นโถตัวนี้จะเป็นแป้งขั้นตอนเดียวนะคะ หมายถึง ร่อนแป้งผงฟู รวมกันไว้นะคะ ตามด้วยมัน น้ำมัน นม นมอันนี้ไม่แนะนำให้ใส่หมดนะคะ สามร้อย กรัมยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ทยอยเผื่อมันเหลว หรือมันเขาอ่อน หรือว่าน้ำเยอะ เราก็ลดปริมาณนมลงนะคะ ถ้านวดด้วยมือนะคะ แนะนำให้ใช้นมกับน้ำตาลละลายให้ ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาลงไปนวดนะคะ ถ้านวดด้วยมือ แนะนำแบบนี้นะคะ จะได้ จะง่ายค่ะ น้ำตาลจะละลายง่ายกว่า มันตัวนี้เราจะใช้ครกค่ะ โขลกให้ละเอียดหรือใช้ยีเอาก็ได้นะคะ ขั้นตอนเดียวง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเอาลงไปนวดด้วยเครื่องนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้านวดด้วยเครื่อง ค่ะ นี่ค่ะ ถ้านวดด้วยเครื่องเนื้อมันกับแป้งจะเนียนมากเลยค่ะ นวดเสร็จแล้วนะคะ เอาขึ้นมา คึงเบาๆ แล้วปิดด้วยแรป พักไว้ สี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศด้วยค่ะ พอพักแล้วนะคะ เราจะใช้มือชกเบาๆค่ะ พอครบ ครบเวลาแล้วนะคะ ไล่อากาศค่ะ แล้วแบ่งแป้งนะคะ ให้ได้ร้อยกรัมค่ะ ร้อยกรัมตัวนี้นะคะ แล้วแบ่งให้ได้สี่ชิ้นค่ะ แล้วพักไว้นะคะ เวลาขึ้นดอกเราจะใช้รีดแป้งให้แบนให้บาง แล้วก็ซ้อนทับกันแล้วม้วนค่ะ แล้วตัดครึ่งเราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบสวยๆแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปสาธิตนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สูตรเพื่อนๆลองไปทำกันดูก่อนนะคะ เมนูง่ายๆ บายบ้านสวนกิโลห้านะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นไว้เจอกันนะคะ กิโลห้าคาร์เด้นเฮาส์ค่ะ จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ อยู่ติดถนนมาลัยแมนเลยค่ะ มาไม่ยากนะคะ ตอนนี้ บ้านต้องซ่อมแซมนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าปลูกไปแล้ว เสียงตอกเสาเข็มได้ยินไหมคะ บ้านพื้นร้าวค่ะ เลยต้องรอซ่อมนิดหนึ่งค่ะ เพื่อนๆติดตาม Penrung ได้ทางหน้าเพจ Facebook นะคะ กิโลห้าคาร์เด้นเฮาส์ค่ะ และ YouTube ค่ะ ของ Penrung นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ